น้ำป่าทะลักท่วมถนนทางหลวงสาย 323 ทองผาภูมิสังขละบุรี ปภ.ลงพื้นที่สำรวจแล้ว จากกรณีนายอธิสรรค์อินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการจังหวัดออกมาประชาสัมพันธ์ประกาศเตือนระหว่างวันที่ 24-31 กรกฎาคม 2567 ให้ประชาชนในพื้นที่ 6 อำเภอเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่มประกอบด้วย อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอไทรโยค และอำเภอด่านมะขามเตี้ย จากกรณีข้างต้นล่าสุด คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ฝนได้ตกลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ทำให้น้ำในลำห้วยอู่ล่อง ได้เอ่อล้นไหลหลากเข้าท่วมถนน 323 ทองผาภูมิสังขละบุรี บริเวณด้านหน้าหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ระดับน้ำอยู่ประมาณ 20-50 เซนติเมตร ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ส่วนกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ส่วนรถขนาดใหญ่ต้องใช้ความระมัดระวัง โดยนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ ได้สั่งการให้ผู้นำท้องถิ่นร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตชด 135 รวมทั้งเจ้าหน้าที่ปภ.และจิตอาสา ร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยเทศบาลตำบลท่าขนุนได้นำป้ายไปติดตั้งเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทราบล่วงหน้า ว่าก่อนถึงจุดน้ำท่วม ซึ่งจุดดังกล่าวเมื่อถึงฤดูฝนจะถูกน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปี ล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นายอธิสรรค์อินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า หลังเกิดเหตุน้ำท่วมถนนสายดังกล่าว นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิร่วมกับนายชำนาญแตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้านการจราจรด้วยการให้รถขนาดเล็กทั้งขาไปและกลับใช้เส้นทางอ้อมเข้าไปทางด้านในของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นพค 11 คาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกระดับน้ำจะลดลงสู่สภาวะปกติในเร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางแจ้งว่าได้ประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่มระหว่างวันที่ 24-31 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะอำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอไทรโยค และอำเภอด่านมะขามเตี้ย ทั้งนี้หากไม่จำเป็นขอให้ประชาชนงดการเดินทางออกไปก่อน แต่ถ้าหากมีความจำเป็นก็ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้ง ก่อนออกเดินทาง โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ขนาดเล็ก และหากพบเห็นเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก สามารถแจ้งเหตุผ่านทางโทรศัพท์สายด่วน 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากทะลักจากลำห้วยกุยมั่งเข้าท่วมพุน้ำร้อนหินดาดพร้อมกันทั้ง 5 บ่อ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจึงประกาศปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติ